สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณสมาคมนักเรียนเก่าสาธิตจุฬานะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ สั่งตรงมาจากนะ สั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยนะคะ สั่งตรงมาจากสาขาที่ไอคอนสยามนะคะ สาขาไอคอนสยามชั้น G นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ของที่ระลึกนะคะ งานแสดงมุทิตาจิตในโอกาสเกษียณอายุการทำงานปี 2564 และปี 2565 นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เป็นมาลัยกรสวยๆนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูสิสวยมากๆเลยค่ะ ใส่กล่องเข้าไปก็สวยนะคะนี่ค่ะเนี่ยดูก่อนมีกี่สี มีหลากหลายสีนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้านะคะ รุ่นนี้นะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าเซตนี้นะคะ จะมีสีสันสดใสมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ราคาพวงละ 199 บาทนะคะ ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องบวกเพิ่ม 30 บาทจากค่ากล่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ที่บวกเพิ่มนี่คือค่ากล่องนะคะ 30 บาทนะคะ คุณลูกค้าสั่ง1โหลขึ้นไปนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ สั่งไม่ถึง1โหลนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ 50 บาทจ้ะเหมาไปเลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะนุ่มก็จะบริการใส่กล่องแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ใส่กล่องให้เลยนะ ราคาค่ากล่องนะคะ 30 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยจ้า add ไลน์นะคะ add ไลน์นะ MALI 0416นะคะ หรือว่าโทรมานะจ๊ะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ สวยๆหลายแบบเลยนะคะ หลายสีสันนะคะ เป็นสีสันเนาะนุ่มก็ขออนุญาตคละสีไปให้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสั่งเข้ามานุ่มก็จะขออนุญาตคละสีไปให้ค่ะ แต่รับรองว่าเนี่ยสีสันสดใสตามที่นุ่มให้ดู present ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืม add ไลน์นะ add ไลน์ MALI 0416นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 นะจ๊ะคุณลูกค้าสั่งนะเนี่ยใส่กล่องนะคะ นุ่มก็จะเย็บนะคะ เย็บมาลัยกรนะคะ เข้ากับตัวกล่องคราฟตัวนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ให้เลยทุกกล่องทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะสั่งนะคะ1ชิ้นนะคะ1ชิ้น5ชิ้น10ชิ้น100ชิ้นนุ่มก็ทำให้ค่ะ ทำให้เลยทำให้ทุกกล่องทำให้สวยทำด้วยความตั้งใจค่ะทำให้ทุกกล่องทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะ ถึงมือผู้รับอย่างสุขใจแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะทำให้เลยจ้า เดี๋ยวนุ่มทำให้ทุกกล่องเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวนุ่มจะทำตัวอย่างให้ดูนะ ว่าทำไมนุ่มต้องถึงต้องแบบว่าต้องเย็บนะคะ ต้องเย็บมาลัยกรนะคะ เข้ากับกล่องนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนุ่มจะให้ดูนะ ค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเย็บแป๊บเดียวค่ะ ต้องเย็บทุกกล่องเลยนะ อันนี้นะคะออเดอร์ทั้งหมด120กล่องนะคะ120กล่องเป็นผ้ามาลัยกรผ้าขาวม้านะคะ60กล่องแล้วก็มาลัยกรผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอทอมือลายดอกแก้วอีก60กล่องนะคะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทำไมเราถึงต้องเย็บติดอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ไงเพราะว่าเวลาเป็นมาลัยกรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเป็นมาลัยกรอ่ะเนี่ย อย่างเงี้ยถึงจะสวยใช่เนี่ยค่ะถ้าเราวางไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะร่วงลงมามันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะเป็นลักษณะมาลัยกรมันก็จะต้องแบบว่าทำเป็นใส่กล่องแบบนี้ถึงจะสวยจ้าคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ สวยๆเลยดูสิสวยมาก ใส่กล่องแล้วพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาเหมาะมากๆเลยนะที่เราจะมอบเป็นของขวัญของฝากนะคะของรับไหว้ผู้ใหญ่นะคะใช้ในเทศกาลงานต่างๆงานบุญนะคะเนาะงานบุญนะคะงานบุญกฐินงานบุญทอดผ้าป่านะคะมอบเป็นของชำร่วยของที่ระลึกให้กับแขกผู้มีเกียรติของเราได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะยังไงนะคะงานรอบนี้เนาะงานรอบนี้นะคะเซตนี้นะคะออเดอร์นี้นะคะก็จะเป็นของสมาคมนักเรียนเก่าสาธิตจุฬานะคะของที่ระลึกงานแสดงมุทิตาจิตในโอกาสเกษียณ อายุการทำงานปี 2564 และปี 2565 ป้ายตัวนี้นะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะทำให้ฟรีนะคะขอแค่คุณลูกค้านะคะส่งโลโก้แล้วก็รายละเอียดเข้ามานะคะทางร้านของเรานะคะบริการจัดทำตัวนี้ให้ฟรีเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะ ท่านใดสนใจนะคะโทรมานะ โทรมาได้ที่เบอร์นะคะสนใจผลิตภัณฑ์นะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0890416008 นะคะสะดวกหยิบโทรศัพท์มา add ไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มจะค้างให้ค่ะ เดี๋ยวนุ่มจะค้างให้10วินาทีนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสะดวกนะสะดวก add ไลน์นะคะเอาโทรศัพท์มาเลยค่ะโทรศัพท์มาสแกน QR code ได้เลยจ้าเบอร์โทรนะคะ 0890416008 นะคะหรือว่า add ไลน์นะคะ add ไลน์ที่ QR code ตัวนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มจะนับถอยหลังนะเดี๋ยวนุ่มจะขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ add ไลน์นะ add ไลน์นะชัดไหม โอเค add ไลน์นะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 capture นะจ๊ะ capture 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 ไว้ก็ได้ค่ะ capture หน้าจอไว้นะคะแล้วก็เอาอีกเครื่องนึงมา add ไลน์ได้เลยนะคะก็จะเป็นไลน์ตัวนี้นะคะขึ้นเป็นรูปตัวนี้เลยนะโลโก้ร้านแม่มะลิผ้าไทย101เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็อย่าลืม add ไลน์นะสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ add ไลน์ ทักไลน์นะทักไลน์ว่า ดูมาจากช่อง YouTube เนาะสนใจมาลัยกรผ้าขาวม้านะคะราคาพวงละ199บาทนะ โอเคระบุมาได้เลยแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะคะที่ตัวเองที่คุณลูกค้า capture หน้าจอไว้เมื่อกี้นี้นะคะคุณลูกค้าก็ทักเข้ามาหานุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มจัดทำให้เนาะให้เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกงานพรีเมียมเลยเนาะผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะนี่ค่ะสินค้าจากชุมชนค่ะมีสมาชิกในการทำนะคะตอนนี้นะตอนนี้เรามีสมาชิกนะคะในการทำมาลัยกรเพิ่มขึ้นเป็นตอนนี้ตอนแรกท่านเดียวนะตอนแรกท่านเดียวตอนนี้ขึ้นมาเป็นคุณพ่อไอ้คุณน้าคุณแม่นะคะเป็นธุรกิจครอบครัวเลยค่ะทำทั้งครอบครัวเลยนะดีใจนะนุ่มก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่า ไปส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ถูกช่วงถูกเวลาได้จังหวะพอดีเลยเนาะ ได้ให้แบบว่าคนในชุมชนเกิดรายได้ แล้วก็อยู่บ้านแบบว่าเป็นแม่บ้านเนาะเป็นแม่บ้านก็อยู่บ้านใช่ไหมก็หลังจากที่ทำงานบ้านนะคะ ไปนาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็นอกจากจะมีวิถีของการทอผ้าเนาะของนุ่มก็ไปส่งเสริมสนับสนุนกับหลาย ๆ กลุ่มเนาะอย่างคุณแม่ชุมชนทอผ้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุมชนแปรรูปเนาะชุมชนแปรรูป อันนี้แปรรูปเป็นมาลัยกรนะคะ แปรรูปเนี่ยของนุ่มจะมีช่างหลายหลากหลายนะคะ มีผ้ามีเป็นถุงผ้า มีเป็นแมส มีผ้าเช็ดมือ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ยังไงนุ่มก็ฝากกดติดตามนะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย แล้วก็ แฟนเพจ Facebook นะ เพจแม่มะลิผ้าไทย 101 ด้วยนะคะ ยังไงก็เนาะ ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าไทย ๆ นะคะ Made in Thailand Handmade สินค้า Handmade ของเรานะคะ คุณลูกค้าขาเนาะ สุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยนะคะ นุ่มก็ โอเค happy เลยล่ะ เพราะว่านุ่มก็เนาะทำส่งให้ทำผ้าส่งให้กับกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ทำเนาะหลาย ๆ อย่างนะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกันส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนด้วยแล้วกันนะคะ ต้องของยังไงก็ต้องวันนี้เดี๋ยวขอ อนุญาตทำตัวนี้ก่อน ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้เนาะเดี๋ยวจะได้ส่งไปที่ไอคอนสยามนะคะไอคอนสยามกรุงเทพมหานครของเรานะคะคุณลูกค้ายังไงวันนี้นะนุ่มก็ต้องขอบพระคุณขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยที่แบบว่ามองเห็นแล้วก็เล็งเห็นแบบว่าเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าไทยๆบ้านๆของเรานะคะ ได้ไปขายอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะแล้วก็ได้แบบว่าเนี่ยถูกตาต้องใจนะคะเอาไปเสนอไปหลาย ๆ อย่างเนาะกว่าจะผ่านกระบวนการมาถึงจุดนี้ได้นะคะ เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลย ยังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ให้โอกาสนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ได้ทำอย่างตั้งใจจริงเลยนะคะอยากทำนะคะ มีอะไรก็ทักเข้ามาได้เลยนะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนำไปขายต่ออะไรเงี้ยทักเข้ามาได้เลยส่วนตัวได้เลยนะคะ add ไลน์เมื่อกี้นะคะนะอย่าลืม add ไลน์มานะเนี่ยค่ะอันนี้แหละค่ะ add ไลน์มาได้เลยค่ะ ทักมาเลยค่ะ สนใจไปขายต่ออะไรยังไงนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ นุ่มยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สนใจขายต่อเรามี rate ราคาส่งนะคะ ไม่แพงนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไปขายต่อได้เลยนะคะทำกำไรดีนะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าที่แบบว่าเปิดร้านขายของอยู่นะคะ หรือว่าทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะ ก็เอาสินค้าของเรานะคะ ไปร่วมจอยร่วมแจมได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลของขวัญของฝาก แล้วก็เป็นผ้าไทยด้วยเนาะซึ่งได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก็ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมไปนะคะ สินค้า handmade สินค้าไทยค่ะ ยังไงวันนี้น้องต้องขอตัวไปทำนี้ให้เสร็จก่อน <laughs> นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้นุ่มด้วยนะ ขอบพระคุณนะคะ